ครับขณะนี้น้องช้างนะครับ จากปางช้างแม่แตงก็ มาเข้าแถวนะครับ รอรับการเลี้ยงอาหารจาก ครอบครัวคุณสมเกียรตินะครับ ที่มา ร่วมให้อาหารช้างในวันนี้นะครับ ด้วยการซื้อกล้วยมาหนึ่งตันเลยนะครับ แล้วก็สั่งอ้อยมา อีก หกร้อยเล่มนะครับ เพื่อที่จะมา ป้อนน้องช้างปางช้างแม่แตงนะครับ อันนี้อันนี้ช้างอะไรเนี่ย <laughs> ธันวาธันวาธันวามากินยอดอ้อยนะครับ น้องธันวาพระเอกของเรา นะครับ นี่นะครับ เดินป้อนกล้วยกันอย่างสนุกสนานนะครับ เป็นภาพที่อบอุ่นและประทับใจมากนะครับ คนไทยไม่ทิ้งช้าง นะครับปางช้างแม่แตงขอบพระคุณมากๆนะครับที่ ใจดี กลัวน้องช้างเราจะอดนะครับ ขอบคุณไกด์ตู่มากด้วย